สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนี่
เอาให้ลูก
อย่าเห่า อย่าเห่าลูก อย่าเห่า ไปเข้าฝั่งนู้นได้ไหม
อย่า
อย่าเห่า อย่าเห่าลูก
เราเข้าตรงนี้แหละ
เข้าตรงนี้เหรอ ฮะ เข้าตรงนี้ก็เข้า
เข้าตรงนี้แหละ
นี่ครับ กำลังย่างไปหาผู้บ่าวไทโส้นะครับ FC
ข้าวอยู่นะฮะ
อุ้ย
เอ้ย ได้ยินเสียงเราแล้ว
โอ้ย ตื่นแล้วครับ FC เพิ่งตื่นหรือไม่รู้
เฮ้ย เพิ่งตื่นเลย ใส่กางเกงแล้วเอ้ย
สงสัยเพิ่งตื่นครับ
เฮ้ย ทันหรือเปล่า นี่ครับ
นี่บ้าน
บ่าวไทโส้แล้วฮะ FC
ฐานทัพของผู้บ่าวไทโส้ครับ โอ้ย
นี่ครับ
ดูสวยเนาะ นี่ เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นครับ
ครั้งแรกเลยนะฮะ
ขอดูบ้านหน่อยนะ
บ้าน
อย่าเข้าไปเลยนะ
โอ้ ไม่เข้าแล้ว
งูนะ งูนะ
นี่ครับบ้านผู้บ่าวไทโส้ โอ้ นี่ครับ
เที่ยวข้าว
เพิ่งตื่นดิ
เพิ่งตื่น โอ้
เพิ่งตื่น
เป็นอย่างนี้แหละครับ บ้านผู้บ่าวไทโส้ ผู้บ่าวโสดครับ FC
เฮ้ย อย่าเข้าไปข้างในนะ
ไม่เข้าแล้ว ไม่เข้าแล้ว
ซ่อนใครไว้หรือเปล่า
มีใครลองอายเขาดิ
อายทำไม
ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะ FC ไม่ไกลนะครับ
ใช่
เพิ่งตื่น เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
เด้อ
เออ แฟนอีก แจ๋ว
เออ
<laughs> สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีครับแม่ ผู้บ่าวไทโส้เพิ่งตื่น
มาให้บ้านแปลก
เออ มาแปลก ครั้งแรกเลยนะที่มานี่
มาหลายครั้งแล้วยังไม่มาถึงบ้านไทโส้เลย
นี่แหละ นี่แหละ
ครับ
มีแค่นี้ ทั้งตัวมีแค่นี้
นี่คือแม่นะครับ FC
มีแค่คนเดียวนี่แหละ
ครับ
เป็นเสาหลักเนาะ
ครับ
โอ้
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น แม่ทำงานหนักก็อยากให้ลูกพักผ่อน
แพักผ่อนเนอะ
แม่ทำงานหนักให้ลูก ให้ลูกพักผ่อนนะครับ FC ไม่ใช่ให้แม่พักผ่อนนะครับ
ไม่
โอ้ ตื่นมาก็
เทวดาของแม่เนี่ย
กินเลยครับ
เทวดาของแม่ ลูกเทวดา
จ้า
โอ้โห
มีแค่คนเดียวนี่แหละ
ขอนั่งเนี่ย
มา มา ปิดไฟ
เอาผิงไฟ
ปิดไฟ หนาวแล้ว
หนาวอ่ะ
หนาว
โอ้ย กวาดเพื่อนก็ต้องดู
ครับ
โอ้ย กวาดเลย
เนี่ย
โอ้โห ดูครับพี่น้อง
ตื่นมากินมะยมเลยครับนี่
หุงข้าววันนี้นะ
หุงข้าว
แจ๋วนะครับพี่น้อง ดู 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 ดู
นี่
โอ้โห
กันไฟไหม้ ไหม้หม้อนึ่ง
นี่
ไฟไหม้ กันไฟไหม้ตรงนี้
มันก็บ่ถึกหม้อนึ่งนั่นน่ะ หม้อข้าวน้ำ
ครับ ความคิดดีเนาะ
วิธีของคนโซ่
วิธีของคนโซ่นะ FC มาดูเอานะพี่น้อง เออ
เออ ความคิดดีเนาะ
กันไฟไหม้หม้อนึ่งหม้อหม้อข้าวเหรอ
เดี๋ยวกลับไป
เออ
กลับไปคงจะเลียนแบบนะมั้งเนี่ย
ต้องเลียนแบบ ต้องเลียนแบบ
เลียนแหละ
นี่ครับ แม่ก็
ไปไส
ไม่มีสัญญาณ ก็ไปทำห้องน้ำบ้านพี่ทิศครับ
นี่เมื่อใดจักมื้อจังแล้วนะลูก
ก็ประมาณ ไม่มีสัญญาณ 3-4 วันครับ
เอาซั่นบ่
ครับแม่
แม่สิซื้อของไปฝากเพิ่นอยู่
ครับ
งานแม่ไปฝากผ้าห่ม หมอน แล้วก็เสื้อผ้า
ครับแม่
โอ้
วันนี้เราสิซื้อแบบมาม่า แบบขนมนมเนยไปฝากเพิ่นนั่นน่ะลูก
ครับผม
สงสารเพิ่นเพิ่นบ่
ครับ
คนป่วยติดเตียงแล้วนะ
ครับ
มื้อหั้นว่าแม่จะไปซื้อ สมเนียไปก่อน แล้วเซาก่อน มื้อหน้ากันแม่ว่ามื้อนี้
ครับ
ยิ้ว
แม่ก็อยากร่วมทำบุญ
โอ้
เออ ไปแล้ว เออ อะไรเนี่ย
เทวดาของแม่เฮ้ย
ไปแล้วครับ FC
ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
เทวดาของแม่ ตัวตึง ตัวตึง ตัวตึงประจำบ้าน ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแค่คนเดียวนี่แหละ แม่ทำงานหนักก็อยากให้ลูกพักผ่อนเลยนะ เอา พี่สาวก็มีอยู่กรุงเทพฯ เนาะ
ครับ
ครับผม แม่ทำงานหนักก็อยากให้ลูกพักผ่อน
จ้า
เฮ้ย
บ่แม่น
เทวดาของแม่
ให้แม่พักผ่อน
ก็
นี่
เรามาบุกเนาะ บ้าน
บุกร้านของบ่าวไทโส้ดิ
นี่ครับ ร้องกลับกันนะครับ ร้องเพลง
มา พวกเรามาอยู่ก็เดือนกว่าๆ แล้วเนาะ
ครับ
บ่เคยมาเที่ยวมาเนาะ
ยังไม่
ที่รอไหนเพิ่นน่ะมา
ว่าจะมาก็มา ว่าจะมาแต่ทีแรกนะเมื่อเช้านี้ ไม่กล้าเข้ามา
อย่างเพิ่นตื่น ปกติเพิ่นตื่นล้างหน้าล้างตา แม่ทำงาน แม่ทำกับข้าวไปแล้ว ไปกินแล้วก็ไปทำงานกับลูกๆ นั่นแหละ
ครับ
จ้ะ
ล่าสุดแม่ของพี่บ่าวไทโส้จะไปหาซื้อของไปฝาก
จ้า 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 มื้อถวายห้องน้ำนั่นแหละแม่จะไปซื้อ
อ๋อ
โอ้
ไม่มีเวลา
วัน
ครับ ครับ
ให้ว่าไทโส้มาก่อน มาเฮ็ดงานแม่จะพาไปลูก
ครับ
แม่
แม่จะไปซื้อแบบมาม่าเมื่อเพิ่นจะได้กินบ่ เพิ่นดีใจนะ
ครับ แม่
เพิ่นแบบสบู่แคซ่าแชมพูน่ะลูก
ครับ
นมเนยปลากระป๋องแบบนั้นนะ
ครับ
แม่จะไปซื้ออยู่
ครับ
จ้ะ
โอ้ อนุโมทนาบุญด้วยแม่ครับ
จ้า
ขอให้แม่
แม่ก็
ขอให้แม่ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ย บ่ไปรวยไปจนรักแค่นี้แล้วลูก สาธุ
ถืกเลข
ฝากจ้า
ถืกเลขหลาย
จ้า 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 มีแค่นี้แหละ แม่ก็บ่มีหยังดอกลูก
ครับ
แม่ก็บ่มีแต่ดอก แม่สิแบ่งปันให้เพิ่น เพิ่นติดเตียง แม่สงสาร
ครับ แม่ก็จะได้
แม่สงสารเพิ่นหั่นนะ
ครับ
แม่ก็จะได้บุญด้วย
ก็สงสารจริงๆ นะครับแม่
ผู้อื่นใครแน่ มือเท้าครบใช่ไหมลูก
ใช่
ครับ
ถ้าไม่เคยขี้เกียจก็
อันนี้นี่พี่ทิศนี่ เขาใจน่ะเต็มร้อย
จ้า
แต่ร่างกายเขาสู้ไม่ไหว
จ้า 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 แม่เห็นแกตั้งแต่เด็กนะหนู
ครับ
จ้ะ
เห็นพี่ทิศตั้งแต่เด็ก
จ้า อ๋อ คนบ้านเดียวกันเนาะ
อ๋อ
ครับแม่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ